เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขา
เพิ่งรู้
เขายิ่งแหมหุ่นเสียมาเธอ
สาวๆชอบ
คนไหนที่หุ่นดีอยู่แล้วรับรองนะมีแค่กิ๊กแล้วก็เป็นแค่แฟนยังไม่พัฒนาถึงเมียถ้าเมียเมื่อไหร่นะ
บอยเรามีนิดเดียวเนี่ย น่าจะมีไม่เยอะ
ตอนนี้เหรอเมียแค่หนึ่ง
เมียหนึ่ง
กิ๊กมีเป็นพานอยู่
ต้องห้อยลงมาอีกหน่อยนี่กิ๊กหลายคนเลย
ไม่กิ๊กยังเป็นพานอยู่ยังไม่ยังไม่แอบประจำ มีกิ๊กแบบประจำไม่ประจำด้วยนะ
ชั่วครั้งชั่วคราว
เพราะฉะนั้นซิวี่ช่วยคุณผู้ชายได้นะคะเพราะว่าผู้ชายอย่าคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงนะซิวี่ช่วยได้นะคะแล้วก็ถ่ายเป็นว่าเล่นสามีดิฉันบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกกินไปป้าธาตุแข็งอุ้ยขอโทษค่ะกลางคืนเข้าดิฉันสองรอบ ไม่ได้นะอย่าไปท้ากับคนที่ทานซิวี่นะจะบอกให้เป็นเรื่อง
ใช่เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนทานไปยังไม่ถึงกล่องเลยค่ะบอกว่าอู้ตายแล้วโล่งเลยค่ะ
สบายสะดือ
ใช่
เกี่ยวกันไหม
สบายเขาบอกสบายมากเลยเหมือนไอ้จากที่เก็บมาไว้ข้างในเนี่ยออกไปเนาะโล่งไปเลย
สบาย ใช่จริงๆที่ออฟฟิศเรามีน้องแนนก็บอกว่าน้องแนนบอกว่าน้องแนนธาตุแข็งแต่เชื่อไหมคะวันนี้เขาธาตุแข็งก็กินไปหนึ่งกล่องไม่เป็นไรกล่องที่สองหน้าท้องเริ่มยุบ นี่สำหรับคนธาตุแข็งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแหมถึงคิวดิฉันพลาดไปคิวนึง มาดูคนที่ผิวแห้งผิวหน้ามันผิวผสมสำหรับหน้าร้อนอย่างนี้จะทำอย่างไรให้สวยเสด็จญาติพบกันเบรกสุดท้ายค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นและร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก B1
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเนี่ยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0856668347 084-099-9347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะ
ช่วงสุดท้าย เอาจะเอาช่วงสุดท้ายหรือช่วงที่
ช่วงที่สาม
ของรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ถึงแม้เราจะสะดุดกันสุดท้ายกับที่
ท้ายสุด
แต่สุดท้ายเราก็ลงเอยด้วย
ค่ะ
ผู้หญิงอยากสวย
ช่วงนี้มีวิธีดูแลผิวหน้าสำหรับคนผิวมันผิวแห้งผิวผสมสาวๆคนไหนที่มีผิวอย่างสามลักษณะอย่างนี้เรามีวิธีดูแลกันค่ะ
ผิวแห้ง
ผิวแห้งก่อนเลยอันดับแรก
ทำไมเป็นคนผิวแห้ง
บีมคนผิวแห้งค่ะ เพราะว่า
ผิวแห้ง
เพราะทานน้ำน้อย
เหรอ
ใช่เป็นคนขี้เกียจดื่มน้ำค่ะอันนี้
ไม่ดีนะ
ไม่ดี
วันละ8
น้ำเปล่าเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจดื่มน้ำเปล่า แต่ชอบดื่มเป๊ปซี่
ไม่ดีนะ
ไม่ดีค่ะไม่ดีอย่าเอาตัวอย่าง
ตามมา
ใช่ก็พยายามตอนนี้พยายามลดน้ำเป๊ปซี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยพยายามดื่มน้ำเปล่า
ถ้าเกิดคน
ผิวแห้งเป็นลักษณะผิวที่น้ำมันขับออกมาน้อยทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นและขาดน้ำมันทำให้ผิวแห้งเป็นขุยค่ะคุณผู้ชมผิวหยาบกร้านซีดเซียวและก็มีริ้วรอยง่าย
เหรอ
ใช่เกิดริ้วรอยง่ายวิธีบำรุงรักษาเป็นพิเศษคือการใช้ครีมบำรุงผิวนะคะให้ผิวชุ่มชื้นดูแลผิวให้มากกว่าปกติในช่วงเวลาอากาศแห้งหรือฤดูหนาวเพราะน้ำมันและเหงื่อจะถูกขับออกมาค่อนข้างน้อยทำให้ผิวเกิดอาการ
แสบ
คัน
โอ้อันตรายเหมือนกัน
ใช่เป็นผื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผื่นง่าย
ก็มีวิธีดูแลก็คือ1มาร์กหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะแล้วก็ทาครีมบำรุงผิวทุกครั้งหลังจากที่ล้างหน้าค่ะแล้วก็กระตุ้นผิวด้วยการนวดโดยใช้ essence ผสมกับครีมบำรุงผิวในอัตรา1:2
อืม
เพื่อขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ
อืม
ค่ะ 4 ควรบำรุงผิวด้วยสารเรตินอลและวิตามินอ e ก่อนนอน และงดการอบซาวน่าโอ้ยดิฉันไม่ชอบเลยอบซาวน่าเพราะว่าทำให้หน้ายิ่งแห้ง
อืม อืม
แล้วก็ดื่มอันนี้ค่ะสำคัญค่ะดื่มน้ำวันละ2 ลิตร เป็นประจำคือจิบจิบไม่ใช่ว่าดื่มรวดเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะพี่เชนเป็นคนผิวมันแต่หลังๆนี้ดีขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า แต่งหน้าบ่อยหรือเปล่าแล้วก็ทำสปาบ่อยหรือเปล่าถึงทำให้ปกติแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำน่าจะใช้
ทำสปา ทำสปา ค่ะ
ป้องกัน UV ด้วยเพราะหน้าเราถ้าโดนแดดมากๆมันจะมันทุกคนถึงจะผิวแห้งก็จะมันถ้าเกิดว่าเราโดนแดด
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับคนผิวมันนะคะคุณผู้ชมมีหลายอาการก็คือ1เครื่องสำอางด้วยอุดตันรูขุมขนแล้วก็ชอบ่เป็นสิวบริเวณหน้าผากแล้วก็จมูก
อืมใช่ค่ะใช อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคนไหน ล้างหน้าสะอาดก็ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็มาดูเคล็ดลับนิดนึงที่จะทำให้หน้าไม่มันนะคะก็คือทำความสะอาดรูขุมขนนะคะด้วย
ค่ะ อืม
ใช้ผ้าขนหนูนี่ค่ะไปชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาแปะที่หน้า
มาประคบ
ใช่
อืม
ส่วนใครที่แพ้ง่ายดิฉันบอกอีกข้อหนึ่งถ้าแพ้ง่ายที่เป็นสิวเป็นผื่นเป็นผดเนี่ยบางทีนะคะเราล้างแล้วช่วยไม่ได้นะคะให้ใช้น้ำแข็ง
ค่ะ ใช
มาประคบเล่นเล่น่ไปเล่นมาใช่
่ ใช ผด ผดจะยุบเลยใช่ค่ะ
มันจะยุบนะคะดิฉันไม่เคยเชื่อมาก่อนก็อ่านเทปที่แล้ว
ใช่
แล้วปรากฏว่าหน้ามันเป็นผื่นอยู่ 2-3 จุดโดยเฉพาะบริเวณใต้คางแต่เอาน้ำแข็งมาประคบ
ค่ะ อ่าเห็นไหม
เชื่อไหมคะว่ายุบถาวรเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใต้ตาถ้าเกิดวันไหนเรานอนดึกหรือว่าเราทำงานบ่อยอย่างนี้ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาประคบแล้วมันจะยุบระดับลงู
ถ ก บวมอาการบวมน้ำหรือบวม
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้2อย่างนะตั้งแต่คนผิวหน้ามันกับคนที่เป็นผื่นแพ้ง่ายก็สามารถใช้น้ำอุ่นนะคะชุบผ้าแล้วก็มาเนี่ยค่ะมาแตะที่หน้าหรือว่าใช้น้ำแข็งก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับคนที่เป็นผื่นนะคะแล้วก็
อืม
นะอันนี้พอกหน้า
อืม
สำคัญคุณผู้ชมเพราะว่าคนเรา ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องสำอางเยอะๆบางทีมันมีสารเคมีตกค้าง
ใช
พอกห่น้าให้มันนุ่มชุ่มชื้น
หรือว่าให้มันดูด
ใช่
สิ่งแปลกปลอมอุดตันอะไรอย่างนี้ออกไปใช่ไหมคะคุณพี่อืม
ค่ะก็คือชำระล้างใบหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็
ใช่ใช่ อืม
ซาวหน้าผิวหน้าขัดผิวหน้าแม
อันนี้ตรงข้ามกับผิวแห้งนะ
่ เป๊ะเลย
ผิวแห้งไม่สมควรซาว่น่าแต่ผิวมันสมควรซาวน่าและขัด
ใช ไม่งั้นผิวคนผิวแห้งมันจะเป็นขุยไงมันจะแสบนะ
ใช่ คืออย่าไปทำอะไรกับเขามากแต่ผิวมันจะต้องทำ
ใช่ นะคะเพราะงั้นก็พี่เจนดีขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อืม ด้วย
2-3 เดือนที่แล้วเข้าสปาบ่อยแต่ตอนนี้ก็นานๆครั้งนะคุณชมเพราะว่าภารกิจงานเราเยอะนะคะแล้วก็ทานผักโขมกะหล่ำปลี
ใช่ อืม ค่ะ อืมทานอาหาร
เห็ดหอมสาหร่ายทะเลดิฉันชอบหมดเลยที่พูดมานี้เป็นไปได้ด้วยว่าอาหารการกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็สุดท้ายอะไรหลีกเลี่ยงความเครียดทุกคนต้องเครียดเพราะฉะนั้นเครียดยังไงให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะคะรวมถึง
อืม อืม ค่ะ
นิสัยชอบแกะดิฉันชอบแกะสิวนะเธอ
แกะเกาใบหน้าอืม
ใช่ฉันชอบแกะนั่นเป็นโรคจิต
อย่าแกะอย่าแกะ
แต่ว่าเนี่ย งดอาหารหวานมันแล้วก็เหล้าบุหรี่นะคะแต่ก็อย่าแกะสิวนะมันจะไม่ดี่
อืม ใช ใช่ค่ะ
นะคะนี่ก็ได้แค่2ผิวเดี๋ยวผิวผสมมาวันหลังดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะว่าเรายังเหลืออีกแต่ วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวพวกฝากกันพรุ่งนี้ดีกว่านะ
ได้
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ